สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับสู่คลิปเสียงสื่อสร้างสรรค์เพื่อสังคมไทย โดยอาจารย์หน่องณัฐนัย โล่สุวรรณจากสถาบันพัฒนาศักยภาพการสื่อสาร WLDC พบกันเป็นประจำทุกๆวันกับถ้อยคำชวนคิด แนวทางการดำเนินชีวิต วันนี้เสนอเรื่อง การสำนึกรู้คุณ คือสิ่งที่ทำให้เรานั้นเจริญ ผู้ฟังทุกท่านครับ คนที่มีความกตัญญู คนที่มีการสำนึกรู้คุณ คนที่ดำเนินชีวิตด้วยการขอบพระคุณ หรือขอบคุณทุกสรรพสิ่งในจักรวาลอยู่ตลอดเวลานั้น คนเหล่านั้นจะมีแต่ความเจริญมีแต่ความสำเร็จครับ ครั้งหนึ่ง ผู้พูดได้มีโอกาสศึกษาเรื่องราวเกี่ยวกับ คุณ ลอนดาเบิร์น ซึ่งเป็นทั้งผู้อำนวยการสร้างเป็นนักเขียนจากประเทศออสเตรเลีย เป็นผู้ที่เขียนหนังสือ bestseller ไม่ว่าจะเป็น The Magic เป็น Top เป็น Secret นะฮะ ตระกูลของ Secret ทั้งหลาย ท่านบอกว่าการดำเนินชีวิตของเรานั้น เราควรหมั่นที่จะขอบคุณ ขอบพระคุณ มีการนึกถึง มีการพูดถึงบุคคลหรือสิ่งของที่ทำให้ชีวิตของเรานั้นดี การที่เรานั้นมีการสำนึกรู้คุณ มองอะไรก็แล้วแต่เนี่ย มีการขอบคุณอยู่ในใจ ทุกลมหายใจ ทุกการปฏิบัติงาน ปฏิบัติการ อาหารทุกมื้อน้ำทุกหยดข้าวทุกเม็ด แม้กระทั่งยานพาหนะเครื่องมือสื่อสารเงินตราทุกบาททุกสตางค์องค์ความรู้สมองร่างกายบุคลิกสุขภาพ เสื้อผ้าอาภรณ์หากเราสำนึกรู้คุณครับ เราจะทำอะไรนั้นก็จะมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองเกิดขึ้น ดังนั้นการที่เรามีการบอกกับตัวเราเอง ส่งมอบข้อมูลต่อยังคนในครอบครัว ทีมงานหน่วยงานหรือบุคคลที่อยู่เคียงข้างเคียงคู่ สิ่งเหล่านี้เป็นการสร้างเบ้าหลอมของชีวิต ก่อให้เกิดสิ่งดีๆเกิดขึ้นตลอดเวลา ฉะนั้นครับ ความสุขของเรานั้นสามารถสร้างสรรค์ได้ อยากมีความสุขใน1ชั่วโมงให้หลับตา อยากมีความสุขใน1วันให้อ่านหนังสือ อยากมีความสุข ตลอดปีให้ออกเดินทางท่องเที่ยว และถ้าอยากมีความสุขทั้งชีวิตจงเป็นผู้ให้ การสำนึกรู้คุณให้กับผู้ให้ ให้กับตัวเรา ให้กับมันสมอง ให้กับสังคมโลก ให้กับทุกสถานการณ์และเหตุการณ์นั้น สร้างสรรค์สิ่งดีได้ครับ กฎแห่งแรงดึงดูดก็จะนำพาให้กับตัวเราได้สัมผัสแต่เรื่องราวที่ดี ฉะนั้นการสำนึกรู้คุณจึงเป็นสิ่งสำคัญที่ควรอยู่เคียงข้างตัวเราตลอดไปตราบนิรันดร์ วันนี้ขอให้ผู้ฟังทุกท่านมีความสุข สนุกกับการดำเนินชีวิต เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้สวัสดีทุกๆท่านครับ